เรียนท่านคณะกรรมการทุกท่าน ดิฉัน นางวารุณีสังขผล ตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนนิคมสร้างตนเอง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขตหนึ่ง ผู้เข้าประกวดรางวัลทรงคุณค่า OBEC Award ประเภท ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น บูรณาการ ด้านนวัตกรรม และเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน
ประวัติส่วนตัว ดิฉันเริ่มรับราชการครูเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบหก ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม โรงเรียนบ้านนิคมสร้างตนเองทานโต อำเภอทานโต จังหวัดยะลา ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนนิคมสร้างตนเอง สอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ รับผิดชอบหัวหน้าฝ่ายบริหารงานวิชาการโรงเรียน และหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ มีผลงานดีเด่นได้รับการยกย่องดังนี้ รางวัลเหรียญเงินระดับภูมิภาคในการคัดสรรผลงานหนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรม รางวัลครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองระดับชาติ การแข่งขันเล่านิทานคุณธรรม รางวัลครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญเงินระดับชาติ การแข่งขันทักษะพื้นฐานด้านกีฬา รางวัลครูดีไม่มีอบายมุข รางวัลครูดีของแผ่นดินขั้นพื้นฐาน รางวัลครูดีเด่นของอำเภอเมือง รางวัลเหรียญทอง ครูต้นแบบการจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิต นวัตกรรมที่นำเสนอ การพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้ด้วยกระบวนการ พี ดี เอ เอส เพื่อเสริมสร้างทักษะชีวิตของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง นวัตกรรมที่พัฒนาขึ้นเป็นวิธีการสอนแบบใหม่ เป็นรูปแบบการจัดการเรียนรู้ กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ รายวิชาเพิ่มเติม ขนมไทย จัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิตทั้งสี่องค์ประกอบ ทั้งนี้เพื่อมุ่งเน้นประสบการณ์ตรงให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง นักเรียนรู้จักคิดวิเคราะห์ สังเคราะห์องค์ความรู้ และสามารถนำความรู้ที่ได้รับมาถ่ายทอด ต่อยอดประสบการณ์ให้กับตนเองและคนรอบข้าง นักเรียนสามารถค้นพบความถนัดและความสนใจของตนเอง โดยมีกระบวนการจัดการเรียนการสอนสี่ขั้นตอนดังนี้ ขั้นที่หนึ่ง P Planning ร่วมกำหนดเป้าหมาย ร่วมวางแผน เป็นขั้นการวางแผนการทำงาน และทักษะแสวงหาความรู้ในการทำงาน นักเรียนร่วมกันศึกษา ทำความเข้าใจเนื้อหาบทเรียน ร่วมกันกำหนดเป้าหมายในการเรียน แสวงหาข้อมูล วิธีการทำงาน ที่จะนำมาใช้ในการเรียน กำหนดหน้าที่ความรับผิดชอบ โดยศึกษาจากเอกสาร อินเทอร์เน็ต สอบถามผู้รู้ สัมภาษณ์ หรือสังเกต พร้อมทั้งร่วมกันสรุปอย่างเป็นขั้นตอน ในขั้นตอนนี้จะบูรณาการทักษะชีวิต ด้านการสร้างความตระหนัก และเห็นคุณค่าในตนเองและผู้อื่น ฝึกการเป็นผู้นำ ผู้ตามอย่างสร้างสรรค์ ขั้นที่สอง D Doing ร่วมปฏิบัติงาน เป็นขั้นลงมือปฏิบัติงาน การคิดวิเคราะห์ สังเคราะห์ และทักษะการแก้ปัญหา การทำงานร่วมกัน การสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง ผ่านการลงมือปฏิบัติจริง นักเรียนได้เรียนรู้ควบคู่ไปกับการทำกิจกรรม ทำให้นักเรียนเกิดทักษะการเรียนรู้ที่ยั่งยืน อย่างมีประสิทธิภาพ ในขั้นตอนนี้จะบูรณาการทักษะชีวิต ด้านการส่งเสริมการคิดวิเคราะห์ การตัดสินใจ และแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ ฝึกการแก้ปัญหาร่วมกันอย่างมีเหตุผล คิดเป็นระบบและรอบคอบ ขั้นที่สาม A Assess ร่วมประเมินพัฒนา เป็นขั้นประเมินผลและแก้ไขปรับปรุงผลการทำงานให้มีคุณภาพดียิ่งขึ้น นักเรียนร่วมกันประเมินผลการปฏิบัติงาน เมื่อทำงานเสร็จตามกระบวนการและร่วมวิพากษ์วิจารณ์ ต่อยอดความรู้ มุ่งเน้นพัฒนางานให้มีคุณภาพ ร่วมกันสรุปผลการปฏิบัติงาน แล้วนำเสนอการแก้ปัญหาร่วมกันในภาพรวม ด้วยการอภิปรายแลกเปลี่ยนเรียนรู้ภายในกลุ่ม ในขั้นตอนนี้จะบูรณาการทักษะชีวิต ด้านการส่งเสริมการสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับผู้อื่น ส่งเสริมให้นักเรียนกล้าแสดงความคิดเห็นอย่างสร้างสรรค์ มีเหตุผล รู้จักรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น ขั้นที่สี่ S Success ร่วมสู่ความสำเร็จ เป็นขั้นสรุปผลการทำงาน การรายงานผลการทำงานอย่างเป็นขั้นตอน โดยการร่วมนำเสนอเทคนิควิธีการทำงาน ที่บรรลุผลสำเร็จร่วมกัน สรุปและเขียนรายงาน ถ่ายทอดให้ผู้อื่นรับทราบได้อย่างเข้าใจ ในขั้นตอนนี้จะบูรณาการทักษะชีวิต ด้านการส่งเสริมการจัดการกับอารมณ์และความเครียด สร้างบรรยากาศการเรียนที่มีความร่วมมือร่วมใจ เกิดความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ฝึกการนำเสนอผลงานร่วมกัน รู้จักสร้างความสุขให้ตนเองและผู้อื่นอย่างสร้างสรรค์ มองโลกในแง่ดี และมีความคิดเชิงบวก
นวัตกรรมที่พัฒนาขึ้น เน้นการนำความรู้และทักษะชีวิตไปใช้ในการแก้ปัญหาในชีวิตจริง ช่วยให้นักเรียนสร้างความเชื่อมโยงระหว่างชีวิตจริงและการทำงานในอนาคต เป็นการบ่มเพาะความเข้มแข็งให้กับนักเรียนทำให้นักเรียนเป็นทรัพยากรที่มีคุณค่า สามารถพัฒนาตนเองได้อย่างยั่งยืน เห็นแนวทางในการประกอบอาชีพ สามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างพอเพียงและมีความสุขค่ะ ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านที่รับฟังและรับชมการนำเสนอ ดิฉันขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ